วิธีชงชาดำเย็น ห้า ลิตรชงยังไง มาดูกันเลย สูตรนี้เหมาะสำหรับชงไว้กินไว้ขายไว้แจกได้เลยนะครับ ส่วนผสมของเรามีดังต่อไปนี้นะครับ ชาแดงตรามือใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม น้ำตาลอ้อยใช้ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กรัม ปรับความหวานเอาตามชอบใจเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบหวาน น้ำเปล่า ห้า ลิตร เกลือครึ่งช้อนชา มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟแรง จากนั้นให้ทำการปิดแก๊ส เทผงชาแดงของเราใส่ลงไปเลยนะครับ จากนั้นให้ทำการคนสี่รอบกับครึ่งรอบเพื่อให้ชาหยุดนิ่ง ปิดฝาหม้อตั้งเวลาอบไว้ ห้าถึงเจ็ด นาทีพอนะครับ เมื่อครบ ห้าถึงเจ็ด นาทีแล้ว เราก็เอามากรองด้วยถุงกรองชานะครับ สำหรับใครที่ไม่มีถุงกรองชาแบบผม ก็สามารถใช้ผ้าขาวบาง สองถึงสาม ชั้นแทนได้นะครับ บีบน้ำชาออก แต่ไม่ต้องแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ชามีรสฝาดได้ เติมเกลือลงไปเลยขณะที่น้ำยังร้อนอยู่ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดของเราละลายเข้ากันนะครับ แค่นี้เราก็ได้ชาดำเย็นไว้กินไว้ขายไว้แจกกันแล้วนะครับ ถ้าเราแช่เย็นไว้หนึ่งคืนจะทำให้ชาของเราเข้มขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ชอบทานชามะนาว ก็สามารถบีบมะนาวลงไปได้นะครับ แล้วก็เติมด้วยชาดำเย็นของเรา แค่นี้ก็ได้ชามะนาวอร่อยๆไว้ทานเองที่บ้านกันแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตาม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ